งั้นเริ่มที่พี่ชอตเลยครับ
พี่ชอตครับเป็นยังไงครับบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าครับบวงสรวง
วันนี้เรามาบวงสรวงนะคะเอ่อซีรีส์เรื่องมายา ซึ่งเป็นงานของทาง ViuOriginal นะคะ แล้วก็ Change เอ่อ Change สองห้าหกหนึ่งเป็นผู้ผลิตค่ะ ก็มายาเป็นเรื่องราวของโลกในสังคมปัจจุบันนะคะ ที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองเห็นมันอาจไม่เป็นจริง หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเชื่อแบบนั้นแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก็คอนเซปต์จะประมาณนี้ ต้องคุยกับทางวิว
ครับผม
ทางวิวเป็นไงฮะมองเห็นอะไรถึงจะเข้ามาร่วมด้วยกับโปรเจกต์นี้ฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าวิวอ่ะบ้านวิวร่วมมือกับพี่ชอตอ่ะมามานานหลายปีมากแล้วครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นพวก Club Friday The Series หรือวาไรตี้โชว์เนี่ย
ค่ะไปเดอะซีรีส์ของเราทุกซีซั่นอยู่ในวิวค่ะ
อยู่ที่เราใช่แล้วก็แล้วก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของพี่ชอตที่พี่ชอตทำ Club Friday มาครับต้องบอกว่าเป็นยอดแบบ top view ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเลยมั่นใจว่าบ้านเชนเนี่ยน่าจะมีฝีไม้ลายมือที่มันเหมาะกับลูกค้าของวิวนะครับก็เลยได้ปรึกษาพี่ชอตเรื่องโปรเจกต์มายาแล้วก็เออคิดว่าคอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยที่มันน่าจะตรงกับประเทศไทยณตอนนี้นะครับบางทีก็คนเราก็อยากจะอยากจะ wannabe อยากจะอัปเกรดชีวิตมันก็ตรงพอดีกับมายาเลยคิดว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจะ reflect สังคมได้ดีแล้วก็สะท้อนสังคมได้ดีแล้วก็เข้มข้นสนุกแซ่บแน่นอนครับผม
ความเข้มข้นมันจะประมาณไหนครับพี่ซีรีส์เรื่องนี้พี่ชอตครับ
ก็แซบอยู่
อ่า
<laughs> แซบอยู่
<laughs>
ค่ะ คือคือใช่ก็ต้องใช้คำว่าเข้มข้นเนาะเนาะมันเป็นเป็นเรื่องราวของความเข้มคือคำว่าเข้มข้นมันแปลได้หลายอย่างอะนะคะมันมีหลายหลายรสหลายอารมณ์ที่ที่มันเป็นความเข้มข้นที่อย่างที่พี่เอ็มบอกว่า
ใช่ครับใช่
มันน่าจะเหมาะกับสังคมประเทศไทยในวันนี้ที่มันมีความเข้มข้นเหลือเกิน
ครับ
อ่า
ทุกวันนี้เราก็เจอกับเรื่องเข้มข้นกันอยู่ทุกวันอันนี้เราก็ไม่รู้ตอนนี้ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว ไม่รู้ว่าอันไหนแบบจริงหรือไม่จริงกว่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันก็น่าจะเข้ากันได้ดี
พี่ชอตเรื่องนี้มันจะสะท้อนสังคมไทยในยุคปีไหนอะฮะ
ช่วงนี้แหละค่ะปัจจุบันเลยค่ะ
ยุคปีนี้เลยเหรอฮะ
ปัจจุบันนะครับ
ปัจจุบันเลยค่ะ
ปัจจุบันเลยใช่ไหม
ปัจจุบันเลย
วันวันนี้เลยค่ะ วันนี้
เออดูปุ๊บจะเอ๊ะอะไรวะเฮ้ยมันเพิ่งเกิดหรือเปล่าอะไรอย่าง
เอ๊ะใคร
อ่า
งี้อ่าเอ๊ะเคสนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะคุ้นคุ้นเอ๊ะคุ้นคุ้น
ใช่ ครับ
พี่เอสในเรื่องของ
คุยกับพวก
production ล่ะเรื่องนี้เป็นไงฮะในเรื่องของทีมเบื้องหลัง
ก็ ก็เรียกว่าก็ดูเดือดอยู่ครับเอ่อเรื่องนี้เรียกว่ามันเป็นเรื่องของการปะทะในส่วนของอารมณ์ของตัวละครนะครับเอ่อคือมีทั้งหลาย gen มากครับทั้ง gen ใหญ่เนี่ยตัวละคร gen ใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเรียกว่าฟาดแล้วก็ทุกตัวละครคือมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เราบอกนะครับมายามันคือเป็นเรื่องราวของคนในยุคปัจจุบันนี้ที่บางทีเราก็อาจจะแบบรู้หน้าไม่รู้ใจไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครแต่ละตัวจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นน่ะนั่นคือคอนเซ็ปต์หนึ่งนะครับรวมไปถึงตัวของ gen แบบพระนางนะครับ gen เล็กก็จะแบบก็ดูเดือดมากโดยเฉพาะตัวนางเอกเรียกว่าปันปันต้องแบก
อ่า
<laughs> ต้องแบกต้องแบกครับ
casting ชุดนี้มาได้ไงฮะ
โอ้จริงๆก็ใช้เวลาสักระยะใหญ่ๆเลยครับเพราะว่าแต่ละตัวละครคือเรื่องเนี้ย เน้นเน้นฝีมือ
อืม
ต้องบอกเน้นฝีมือเพราะว่าทุกตัวมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วต้องทุกคนมันมี มันมี มีเรื่องราวในตัวเองแล้วก็มันต้องมาฟาดกันนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งพี่บอกก่อนนะว่าดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งต้องดูตลอดเพราะว่าไม่งั้นคุณตามไม่ทันเรื่องจะเดินเร็วมากๆจริงๆครับผม
แต่บางคนที่คิดว่าดีอาจจะไม่ดีบางคนที่คิดว่าเป็นคนไม่ดีอาจจะดีก็ได้
โอเคแล้วตัวละครมีใครรับบทเป็นใครบ้าง
เดี๋ยวกันผู้กำกับก่อนไหมคะ
ผู้กำกับ
นิดนึงค่ะ
อ่ะโอเคครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รับบทหนักครับ
พี่ชอยเขาบอกแล้วเข้มข้นมากเป็นไงครับ
เออใช่ครับก็ก็เข้มข้นมากแต่ก็โชคดีที่ได้นักแสดงที่ที่มาทำงานแล้วก็ ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับแต่หมายถึงว่าเรื่องอื่นๆใดๆก็ความเข้มข้นก็ทุกคนได้พูดไปหมดแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของซีนอารมณ์มันมีมีเยอะมากที่ต้องปะทะกัน
มากครับมากครับเอ่อในหลาย ๆ ตัวตัวละครนะอย่างพี่คเดียนะครับเอ่อลาลิสาแล้วก็ปันปันหรือว่าพี่สนเองก็ตามเนี่ยวันนี้พี่แซมไม่ได้มาไงฮะคือทุกตัวละครมันมีบทบาทในในเรื่องมากๆ แต่ก็อยากไม่อยาก spoil เนาะอยากให้ไปดูเพราะอย่างที่บอกอย่างที่พี่ชอตบอกว่าจริงๆแล้วมันปัจจุบันมากๆนะไม่รู้ว่าจริงหรือละครอันนี้อาจจะ สับสนอยู่ถ้าดู <laughs> ครับ
พี่ใส่อะไรเข้าไปบ้างครับกับในเรื่องของความ
เอ่อผมว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบทบาทใหม่ๆ อย่างเช่นของของปันนะปันได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ หลายๆอย่าง ได้เปลี่ยน character บางอย่าง แล้วก็กล้าที่จะแสดงในบางด้านมากขึ้นนะครับ ก็ฝากด้วย พี่สนก็เหมือนกัน ก็ advance ขึ้นเยอะนะครับ เขามีฉายาเขามีฉายา
ฉายา
ฉายา อะไรเอ่ย
ไม่ใช่จากเรื่องเก่าจากเรื่องเก่า
จำจำไม่ได้นะเนี่ย
อะไรมิดมิด
อ๋อสารวัตร
อ่า เขามีสารวัตรเขาเขาเป็นสารวัตรติดมาจากเรื่องเก่าครับแต่เรื่องนี้ก็จะแซ่บกว่าเดิมครับ ครับผม ครับ ครับผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับ
อ่ะงั้นต้องมาที่ปันปัน
มาปันปัน
ไปกับพี่สน
เรื่องบทบาทตัวละครอะไรรับบทเป็นใคร
เราเป็น the แบกยังไงคะ ในเรื่องนี้ปันปันรับบทเป็นเมย่านะคะ ก็คือเป็นการพลิกบทบาทให้ดูโตขึ้น ดู advance ขึ้นดูแบบเป็นเป็นคนที่โตขึ้นอะไรเงี้ยก็คือต้องมีการเวิร์กช็อปต้องมีการ ฝึก เวิร์กช็อปตัวละครขึ้นเยอะมากคือเปลี่ยนยันท่าเดินเปลี่ยนยันเสียง เปลี่ยนยันแบบ movement ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะคือเป็นคนละคนกับปันปันตัวจริงเลยคือแบบปุ๊บไปเลย
ไปเรียนการเล่น
ใช่อ๋อแล้วก็มีต้องเล่นเชลโลด้วยค่ะแล้วปันเนี่ยก็คือ
เป็นนักดนตรี
เรื่อง skill ดนตรีคือศูนย์ <laughs> ต้องไปเรียนเชลโลแบบเรียนท่าเรียนเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซ้อมกันเยอะมากสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ปันปันเวลาเราบอกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองหมดเลย ทีนี้มันยากมันยากมันต้อง challenge ขนาดไหนในการที่จะต้องจำคงความเป็นตัวละครตัวนั้นไว้อะ
เรียกเรียกว่ายากมากเลยค่ะเพราะปกติเวลาที่เราเล่นน่ะเราก็จะเป็นตัวเองของเราในบางทีแต่พอเราเล่นปุ๊บเนี่ยคือบางทีมันต้องเปลี่ยนยันเสียงเปลี่ยนยันโมเมนตัมของการพูดคือปกติแล้วเราเป็นคนพูดจาแบบนี้ แต่ในเรื่องเนี้ยเมย่าเขาจะเป็นคนที่ พูดช้าหน่อยพูดนิ่งๆโต เนี่ยค่ะเราต้องปรับอย่างแบบทุกช็อตเลยจริง
ปวดหัวในการ in out ตัวละครระหว่างตัวปันปันกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่ไม่ปวดค่ะได้อยู่ได้ได้อยู่
มันมีอันไหนที่ยากสุดสำหรับปันปันเนี่ยสำหรับละครนี้เรื่องนี้
โอ้
ในเรื่องของบทบาท
ยากเลยเพราะว่าเราต้องเข้ากับทุกคนเข้ากับคนนี้เราจะต้อง เป็นตัวละครนี้แต่ว่ามี intention มีจุดมุ่งหมายแบบนี้กับตัวละครนี้ ซึ่งไม่เหมือนกันกับในแต่ละตัวละครเลยบางตัวละครเราเป็นตัวเองในเรื่อง คือมันมันค่อนข้างลึกลับซับซ้อนมาก
มีฉากไหนต้อง challenge เป็นพิเศษเนี่ย
ฉากที่เข้ากับใครอะไรอย่างเงี้ย
อยาก
ตั้งแต่ตอนว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ on เดี๋ยวรอดู trailer รอดู teaser เลยเห็นปุ๊บทุกคนก็จะแบบว่าว้าวแล้ว
มาไม่สนเรา
ครับผม รับบทเป็นอคินนะครับ ก็เป็นลูกเจ้าของห้างที่เราก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับครอบครัว เพราะว่านางเอกเนี่ยเขามีอะไรซ่อนอยู่นะครับเขาต้องการเข้าหาครอบครัวเราเพราะอะไร เราก็ต้องไปหาเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ เรื่องนี้ก็คือเป็นปันแบกเนาะส่วนผมอะตัวละครอคินอะคือแบกเป็นปันคนเดียว โยนไปโยนมานะ
แบบไหนครับแบบไหน
ไม่ไม่รุนแรงไงเฮ้ยยังไงต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครที่สนุกเหมือนกัน จากเรื่องที่แล้วตรงสารวัตรเนี่ยก็จะเป็นคนสุภาพเนาะอาจจะมีความร้ายแต่ว่ามีความสุภาพแต่เรื่องนี้ผมไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะเรื่องนี้ก็จะดุดันดุดันจริงๆครับผม
แต่ผู้กำกับเขาบอกเมื่อกี้ว่าแซ่บมาก
ความแซ่บเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บยังไงพี่
แซ่บยังไงหรอไม่อยากให้ไม่อยาก spoil เลย
รอดูรอดู
เราดูดีกว่าเราดูดีกว่า
ปุ๊บคือแบบ
นะครับ
เยิ้มๆได้ไหมเยิ้มๆได้ไหมเพราะว่ามันแซ่บมันหลายอย่างมากเลยครับว่าแซ่บ
เนี่ยค่ะแบกกันแบก
แซ่บกว่าสารวัตรมิตรเนี่ย
อ่า
สารวัตรมิตรนี่เป็นน้องๆเลย ครับผม
พูดต่อไป
ทีละคนเลยคนต่อไปนะพี่ชอยเรียกเลยก็ได้
พี่สายกับ
ครับพี่สาย
ผู้สองผู้สอง
ค่ะ
เอาเฉลยเลยเหรอคะ ผู้สองเฉยเลย
เป็นยังไงบ้าง
อ่าแล้วใครรับบทเป็นพี่สายรับบทเป็นอะไรก่อน
ครับก็รับบทเป็นอินดี้ครับผมอินดี้ก็เป็นเพื่อนกับ ปันปันเพื่อนกับเมย่ามาตั้งแต่เด็กๆก็จะเป็น
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่างเป็นสาย support ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
ค่ะ อ่าแพรรับบทเป็นลิสาค่ะเป็นลูกของท่านนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีรัฐมนตรีเฉยๆไม่ใช่นายกไม่ใช่นายก แล้วก็อาจจะเป็น ตัวร้ายที่รักเธอแบบอาจจะร้ายพอรักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราเป็นยังไงฮะ
เอาเราสองคนใช่ไหม
เราเรียกว่าคู่ได้เหรอ เรานิยามว่าคู่กัดดีกว่าเจอกันก็ตีกันตลอดครับผม
คู่นู้นเขาแบกคู่เรากัดกัน
กัดกัน เราก็แบกเขาขึ้นรถเหมือนกัน
อ่า เราเป็นสายซิ่งค่ะ
การทำงานสองคนเป็นยังไงฮะด้วยกัน เรื่อง
ความจริงสนุกนะ หมายถึงว่าตอนแรกอะไม่ไม่เคยเจอพี่สายมาก่อนแล้วก็แบบว่ามาเจอกันที่กองเอ้ยไม่ใช่เราเวิร์กช็อปด้วยกันแค่ครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนมาเจอกันที่กองเลย ตอนแรกก็แบบกังวลว่ายังไงวะเหมือนแบบมากองก็แบบไม่ค่อยได้คุยกันเหมือนเขาก็จะอยู่ในมุมของเขาหรือก็อยู่ในมุมของหนูแล้วทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายไปถ่ายมาก็รู้สึกว่าก็เข้ากันได้ก็สนุกสนุกค่ะชอบมากเวลาเข้าด้วยกัน
ที่เราทำไมถึงว่าชอบมากคืออะไร
มันมีความแบบ
ด้วยตัวบท
เออด้วยด้วยตัวบทสนุกมากอะหมายถึงว่ามันกัดกันมีความแบบเล่นหยอกล้ออะไรกวนๆอะไรแบบเนี้ยใช่แต่ไม่เครียดเท่าไหร่
คือเขาเวลาเขาอยู่กับพ่อก็เป็นแบบนึง อยู่กับผู้หญิงก็เป็นอีกแบบนึงอยู่กับสายลับก็เป็นอีกแบบนึงก็มีหลากหลาย character
หลากหลายอารมณ์เหมือนกัน
หลากหลายอารมณ์
อ่ะพี่สายการทำงานเรื่องนี้เป็นยังไงครับสำหรับพี่สายทำงานกับน้อง
ก็กับแพรก็สนุกดีครับ อย่างที่แพรบอกว่าตัวบทมันมันเวลาเราเจอกันค่อนข้างที่จะแบบปะทะกันซะส่วนใหญ่ตีกันซะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่เวลาเราเรากับปันปันอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่แบบดราม่าซีเรียสซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ในเรื่องของการปะทะนี่เป็นเรื่องของลักษณะคล้ายแอคชั่นหรือว่าเป็นเรื่องของซีนอารมณ์ที่ต้องปะทะกัน
อุ้ยบอกไปก็ spoil หมดเลยสิ
แสดงว่าต้องมีสอง
โอ้ บอกได้เหรอ
คือคือ
คือพออ่ะผมก็จะเป็นพ่อที่แบบว่า spoil ลูกคือลูกแบบนิสัยเสียนิดนึงก็จะแบบว่าเอาแต่ใจตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเขาอ่ะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แต่พอเขาไปเจอกันเนี้ยเขาจะเป็นตัวของตัวเองที่เขามีความสุขในอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งมันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนการพัฒนาความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้มาจีบจีบกันแต่ว่ามันจะเป็นแบบ ทะเลาะกันแต่ว่ามันรู้สึกดีต่อกันไปเรื่อยๆนี่พูดแทนพูดให้สองคน
ค่อย spark ไป
อ่าเป็นเป็นกันไป
อย่างนั้นใช่ไหมพี่สาย
ใช่ครับผม <laughs> ตามที่พ่อบอกเลยครับ
อ่านั่นสิมันมันต้อง switch mode ยังไงพี่สายปกติเราเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องเลยเอออยู่เห็นแต่หน้าแบบว่าคู่เราอยู่คน
พอเอาจริง ๆ ก็ไม่ได้ ไม่ได้สวิตช์ขนาดนั้นเราคือก่อนหน้าเล่นวายเราก็เราก็อ่าเล่นอะไรแบบนี้มาอยู่แล้ว แต่แบบ มันก็จะมีความไม่ไม่ค่อยชินในการแบบว่าในกองมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะที่ผ่านมาคือเราอยู่กับ
ผู้ชายล้วน
แก๊งเออก็จะมีความแบบนิดนึง
หรือว่าแรกๆมานี่เราเกรงๆเลยเพราะว่าเจอผู้หญิงบ้างปกติเราอยู่ผู้ชายล้วน
มีเกรงบ้างครับมีเกรงบ้างก็ยังโชคดีที่เราได้มีเวิร์กช็อปกันก่อน
ไปอยู่โรงเรียนชายล้วนมาแล้ว
ใช่
เจอสาวๆเลย
อ่ะงั้นพี่เอ็มอยู่ในบทบาทของพี่เอ็มเลยแล้วกันครับ
อ่าเป็นเป็นรัฐมนตรีนะครับ ก็เนี่ยเป็นเป็นพ่อของน้องแพรวนี่แหละ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบฟาดฟันกับพี่แซมครับ เราจะเป็นคนที่แบบว่าหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลลูกเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นคนวางแผนเรื่องราวหลากหลายมากมายคอยปั่นหัวพี่แซมทำให้เรื่องราวเขาครอบครัวเขาดูวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นน่ะมันทำให้ มันเกิดเหตุการณ์ทำให้เขาได้รักกันพระเอกนางเอกได้คู่นี้ได้เจอกันอะไรอย่างนี้ ครับผม
ถือว่าเป็นจุด ตรงกลางสำคัญเหมือนกัน
ก็เป็นไอตัววางแผนที่แบบสุดท้ายกลายเป็นว่าเขาเขาได้กันหมดเราก็ไม่ได้อะไร
อยากได้บ้าง
ครับผม
อยากได้บ้าง
สาวๆไหมคะ
เชิญนะเชิญ
สาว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 
สาวมาเลย
สาว
สาวสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คาเดียเลย
พี่คาเดียด้วยเลยก็ได้
โดนผมพี่คาเดียป๊อปอยู่ข้างหลัง
ไม่นึกว่าตัวเองไม่สาวแล้วไง
พี่ใส่ด้วยพี่ใส่ด้วยเลย
สี่สาวด้วยกัน
สี่สาว
สี่สาว
อ่ะงั้นสี่สาวนี่แต่คนทั้งหมดเป็นไงยังไงก่อนเลยครับ
เอ่อคเดียรับบทเป็นปานแก้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ชอนะคะพี่เอส แล้วก็วิวด้วยที่เลือกคเดียแล้วก็ขอบคุณพี่เค ที่แบบเราได้มาคุยกันก่อนคเดียจะเห็นบทก่อน สิบ ตอนทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการบ้านได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอ่อจริงๆไม่อยาก spoil มากค่ะ จริงๆบทเนี้ยคเดียอ่านอ่ะคเดียร้องไห้เลยนะในในในบางทีคือคือบางทีมันมีอะไรที่มันลิงก์กับชีวิตจริงด้วย แล้วก็มีสิ่งที่มันเข้ามามากมายคเดียได้คุยมีโอกาสคุยกับพี่เค ก่อนที่เราจะถ่ายกันนะนะคะ แล้วก็มีการคิดให้มันมีมิติขึ้น ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากเพราะเดี๋ยว spoil แต่ว่าต้องขอขอบคุณเอ่อ inspiration ของคเดียที่ปกติคเดียจะใช้อะนะคะ ก็ต้องขอบคุณเต้ภาวิทเป็นเอ่อ artist ที่เป็น painting ชื่อ The Punch ทุกวันมันทำให้คเดียเดินออกไปกองถ่ายตอนตื่นตีห้าไปกอง แล้วมันรู้สึกว่าเรามีพลัง ขอบคุณพี่ใหม่เจริญปุระนะคะ อยู่ใน list ในเพลงนี้เอ่ออยู่ใน list เรื่องมายาเยอะมาก เพลงของพี่ใหม่เจริญปุระรวมถึงเพลงของฝรั่งฝรั่งด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทั้ง inspiration ขอบคุณทุกคนแล้วนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่านักแสดงบางคนเคยเคยร่วมงานมาแล้ว อย่างพี่แซมกับพี่แจ๊บเราก็จะรู้ว่า feel เป็นยังไงคาริสาก็คดีไม่เคยขอโทษคดีไม่เคยร่วมงานกับน้องเลยแต่น้องเล่นแบบ คือธรรมชาติมาก ปันปันก็เปลี่ยนมาก แล้วก็อย่างสนเนี่ยคดีมีความรู้สึกว่ามีความตั้งใจที่จะพัฒนาคดีเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เรื่องเนี้ยจับตามองดูเขาให้ดีค่ะเขาเปลี่ยนเขาลึก เพราะฉะนั้นก็ทุกคนลึกหมด แล้วทุกคนช่วยกันหมด แล้วก็ขอบคุณทั้งทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะสวัสดิการหรือว่าอะไรทุกคนเลยทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นมารวมทั้งนักแสดงสมทบที่มีบทพูดและไม่มีบทพูดค่ะ
ขมวดจบ
ไม่ได้
จบจบ
พลาดมากที่พูดก่อนเพราะหนูเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะค่ะ
เอาการศึกษายังไงบทบาทของเรา
ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าหนูว่าสองปีที่หนูเข้าวงการมาหนูก็จะรับบทแบบตัวร้ายตัวอิจฉามาตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากพักไปเล่น comedy บ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบหยุดไปเล่น comedy แบบสองปีนี้ก็เหมือนเป็นการ comeback บทร้ายที่รู้สึกว่าเฮ้ยไปกองแล้วมันมาก แล้วก็ยิ่งแบบปันปันเรารู้จักกันอยู่แล้ว เราก็กล้าโดนตัวเขาแบบสะใจ อย่างพี่เขาเดียเขาก็เป็นคนบ้าพลังเวลาเข้าฉากด้วยเรารู้สึกเหมือนแบบว่า
ไม่เกรงอะค่ะ เหมือนแบบใส่เท่าไหร่ก็ได้เขาเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เขาเก่ง
ทำให้การแบบรับส่งพลังกันในกองสนุกมากๆค่ะ
เราต้องใช้ energy เยอะไหมในการฟาดฟันกันนะพี่เขาดีอะทั้งฟันฟันเลย
แต่ไม่ต้องกลัวกองนี้ทุกคนออกกำลังกายค่ะ คือกองนี้ทุกคนเป็นนักกล้ามเลยรู้สึกว่าเวลาเล่นกันแบบว่าผลักได้เต็มที่เลยค่ะเขาเบรกดีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีบาดเจ็บบ้างเนาะฉากที่เราเข้าด้วยกันก็มีเลือดเลือดเลือดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ
ใครเป็นคนทำคะคุณตำรวจ
อ๋อคุณตำรวจแล้วคุณตำรวจอยู่ตรงนั้นไหมเหรอ มันก็จะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะจริงๆมันจริงๆยิ่งมีบาดแผลมันยิ่งทำให้เราจำตรงนั้นขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่ามันก็ ก็รู้สึกถึงความเป็นนักรบดีนะคะเวลาลบลบออกรบที่เราจะต้องตั้งใจทำงาน
ค่ะพี่เมโกะค่ะ
แค่น้องคาริสาค่ะเมโกะค่ะรับบทเป็นของขวัญค่ะ ก็ในเรื่องก็จะเป็นแก๊งเพื่อนเนาะเราก็จะมีคาริสามีปันปันซึ่งเราอ่ะเป็นแก๊งที่โตมาด้วยกัน แล้วเราก็จะเห็นทุก
ก็ดูจริงใจต่อกัน
อ่ะแน่นอน
เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีอยู่ในยุคสมัยจริง
ใช่ มีตัวตนอยู่จริง
แล้วเลย
ไม่ใช่อากาศ
จองเลยว่าใครอยากจะเป็นคนไหน
เลือกได้เลยจิ้มได้เลย
หนูเนี่ยนะคะ ไม่รู้จะแทนว่าอะไรหนูเนี่ยนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสองเลยค่ะ เป็นคุณแม่ปันปันนะคะ ตัวเล็กด้วยนี่อิมแพค
ตัวเล็กตัวเล็กกับปันปัน
เออเป็นเป็นความกดเอ่อเรียกอะไรเป็นเป็นพื้นฐาน เล่นเป็นพื้นฐานของปันปันแล้วกันค่ะ เพื่อให้รู้ว่าปันปันเติบโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมอะไรนะคะ เราจะได้เข้าใจ เป็นแม่ของสองหญิงเลยนะคะ แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนท้ายเป็นอัลไซเมอร์ ก็เลยไม่รู้จะให้สัมภาษณ์อะไร
แต่แต่ความเป็นอัลไซเมอร์มันยากไหมฮะในการที่แบบ
สำหรับพี่พี่ว่ามันง่ายตรงพี่ลืมบทก็ไม่เป็นไร
แต่
ดีนะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้
ชอบมากเลยบางทีลืมบทก็อ๋อเออเมื่อกี้เรานึกได้
ไม่รู้ลืมในเรื่องหรือลืมจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็สนุกมากกดดันมาก รู้เลยว่าชีวิตเราเป็นยังไง เด็กที่เติบโตขึ้นมากับสิ่งแวดล้อมแบบเรา เขามีเขาถึงได้ไปแสดงอิทธิฤทธิ์ตอนโตเป็นสาว ไม่ spoil เยอะนะ
spoil เยอะไม่ได้
มันมีความดราม่าเยอะไหมฮะระหว่างแม่กับลูก
เยอะค่ะ ที่ร้องไห้จากเรื่องตั้งแต่ตอนเด็กน้อยอยากถึงได้บ้าไปเลยแต่บทน่าสงสารมากอย่างอย่างที่คาเวียบอกเลย
ละครตัวละครทุกตัวมันมีความมีหลายมิติ มีมีที่มาที่ไปของการกระทำของเขาอะค่ะ ไม่มีตัวละครไหนจมหรือหายเลย
ใช่ค่ะดราม่าแต่ไม่เลี่ยนค่ะมัน
ใช่ค่ะ
สนุกมาก
ทีมเวิร์คค่ะ teamwork is everything
ตัวเล็กอยู่เล่นเป็นไรลูก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กพูดไหนเลย
นีน่าเล่นเป็นใครคะเล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นมายาวีตอนนี้
อ๋อ สนุกไหมเรื่องนี้สนุกไหม
อาหารกองอร่อยไหมคะ
ก็อร่อย
โอเคค่ะ
นี่เขาทำอาหารเองก็เก่งนะใช่ไหม
เก่งนิดนึง
เก่งนิดนึง
ตอนเริ่มเล่นตัวเล็กกว่านี้
โอ้แล้ว
ยกบันพี่ชอต
ได้เลยค่ะ
ขมวด
คุณเอ็มครับ น้องวิวค่ะเชิญมาเชิญมาขมวดนะครับ on air เมื่อไหร่คะ
อ๋อ on air วันพุธที่ ยี่สิบห้า ครับ เดือนมิถุนาครับสองทุ่มครับ เราจะ on air ทีเดียว สาม ตอนแรกรวด แล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์ต่อไปจะเป็นอาทิตย์ละตอน เพราะว่าทำไมทำไมถึงถึงปล่อย สาม ตอนแรกรวด เพราะว่ามันมีตัวเรื่องของตัวละครเรื่องของปมที่อยากให้ทุกคนอะเข้าใจ ในการเปิดตู้มทีเดียวไม่อยากแบบให้รออีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวกลัวลงแดงอะไรเงี้ยเออ
มันจะมี special special อี พี ไหมคะ
อืมจริงๆเราไม่เราไม่ได้มี special อี พี ที่ตัดไปอย่างนั้นแต่ว่าเราคงมี behind the scene อะไรที่แบบว่า
อ่า behind the scene
อ่าใช่ครับ
อะไร แต่เป็นเวอร์ชัน uncut อ๋อไม่ใช่ดิมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีวิวอยู่แล้วลืมไป
เรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้ว
จัดเต็มอยู่แล้ว
เต็มแน่นอนคือต้องบอกว่าเรื่องไหนที่อยู่บนวิวแล้วเป็นเป็นพี่สนกับน้องวันปันอ่ะมันดีทุกมันดีทุกอันจริงๆนะแล้วเดี๋ยวที่เป็นที่พี่ชอตทำด้วย
ไปดีครับ
นี่มั่นใจมากว่ามา
ครับ
อ่ะพี่ชอตพี่เอสดีครับ
เชิญพี่เอสค่ะ
เรื่องนี้มันมีพี่แซมด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องถามนิดนึงแล้วครับจากปัญหาที่เกิดขึ้น มันจะมีมีความกังวลไหมครับว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับ
ก็ก็วันนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงทราบแล้วนะคะว่าว่าทุกอย่างก็คงเรียบร้อยไปแล้ว จบไปแล้วนะคะส่วนเราเองก็ ในช่วงที่มีปัญหาก็พอดีถ่ายทำเอ่อคิวของพี่แซมเสร็จไปแล้วพอดี ค่ะด้วยก็เลยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่าเหมือน ที่ว่ามันจบอะค่ะแล้วเหมือนว่ายังไม่จบมีการคัดค้านจาก ดี เอส ไอ
อะไรนะคะ
มีการคัดค้านจาก ดี เอส ไอ มาเหมือนกันค่ะก่อนหน้านี้
อ๋อพี่
กลัวว่ามันจะมี
พี่ไม่ทราบเรื่องเลยจริงๆอันนั้นต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าไม่ไม่ได้ทราบเรื่องอะไร
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีผลกระทบตามมาถูกไหมเพราะว่าการแสดงก็สิ้นสุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะซีรีส์ค่ะเราดูซีรีส์กัน
เออ
เราดูซีรีส์กันซีรีส์เราสนุกค่ะ
ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวส่วนสำคัญในซีรีส์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นก็เป็นก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ด้วย สำคัญยังไง เดี๋ยวต้องไปดู
สำคัญมากด้วย
สำคัญมากด้วยค่ะ
ก็คือคิดว่าผู้ชมน่าจะแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องใน
เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้
คือมาถึงตรงนี้พี่เข้าใจว่า คนดูก็คงดูละครนะคะคงดูซีรีส์มากกว่า พี่เอสมีอะไรคะฝาก
อ่ะพี่เอสฝาก
เรื่องจะฝาก
ก็ คงต้องฝากซีรีส์แหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างสูงมากนะครับ ระหว่างวิวกับทางเจนของเรานะครับ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดมากจริง ๆ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าพยายามก้าวเข้าสู่ความเป็นสากลไปเรื่อยๆนะ เพราะว่างานซีรีส์ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็น international แบบเนี้ย ครับค่อนข้างค่อนข้างจะต้องแบบดูเผยแพร่ไปในหลาย ๆ ประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาสำคัญมันน่าจะเป็นอะไรที่ mass มาก แต่ว่า มันน่าจะ mass ในมุมของคนที่สามารถเข้าถึงตัวละครได้ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเร็ว ๆ นี้เดือนหน้าบอกก่อนว่าเดี๋ยวก็คงจะมี teaser ออกมาแล้วตามด้วย trailer ครับที่เชื่อว่าแค่ teaser เองก็ ก็น่าติดตาม แล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของมายามากขึ้นว่า แต่ละตัวละครมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันยังไง แล้วก็ปมของตัวละครทุกตัวต้องบอกว่า ไม่มีใครที่มันแบบ ขาวเลยอะ เออทุกอย่างทุกตัวละครจะมี มุมที่ dark แล้วไอ้ความ dark นั้นนะครับ มันคือตัวที่งัดออกมาฟาดฟันแล้วก็ขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นในแต่ละ อี พี อะครับตัวละครทุกตัวมันจะช่วยกันทำงานในการพุ่งไปข้างหน้า ยังอยากเลยอยากให้ติดตามทุก อี พี เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แวะเวียนไปทำซีรีส์วายบ้างยูริบ้างมานะคะตอนนี้กลับมาทำงานถนัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
แต่แต่แต่อันนั้นก็ทำดีนะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ก็สนุกค่ะสนุกมากพี่ชอตเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนดูแลในเรื่องของบทนะคะก็บอกว่า เออเวลาทำบท ละครซีรีส์ที่มันสามารถเอาข้างในของมนุษย์ออกมาได้ มันเป็นความสนุกจริงๆและมันเป็น มันเป็นชีวิตคนจริงๆค่ะคือเราไม่ได้บอกว่าใครถูกผิดหรือว่าดีเลวเสมอไป แต่มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนมีข้างในของตัวเองยังไง แล้วก็อยากจะนำเสนอออกมาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการยังไงก็ต้องยอมรับความจริงนะคะว่าคนวันนี้มีความเอาแต่ใจตัวเองสูงมากเพราะทุกคนก็จะอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการไม่บางทีมันก็ บางทีเราก็อาจจะไปทำอะไรที่ไปกระทบกระเทือนคนอื่นเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหรือรู้แต่ว่าก็ทำก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเป็นซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่ามันเหมาะกับสังคมยุคปัจจุบันแล้วก็ แล้วก็ดูสนุกสนุกมันก็จะสนุกดูให้แซ่บมันก็จะแซ่บแต่ดูแล้วคิดว่ามันให้อะไรมันก็จะให้อะไรตามตามสไตล์ของพวกเราเรามักจะทำงานแบบนี้เสมอนะคะ อยากให้ดูกันค่ะอยากให้ติดตาม
พี่ชอตค่ะขอย้อนถามนิดนึงนะคะได้มีการพูดคุยอะไรกับพี่แซมหรือว่าเขามีความกังวลอะไรไหมคะ
เปล่าเลยค่ะไม่ทราบเลยค่ะก็ก็ตั้งแต่ปิดปิดกล้องตัวพี่แซมก็ก็คือไม่ได้เจอกัน
อย่างวันนี้มีการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยอะไร
เปล่าค่ะก็บอกแจ้งไปตามปกติแต่พี่บอกว่าพี่ไม่สะดวกจะมาร่วมก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ